พูดถึงเรื่องของการที่จะจัดตั้งรัฐบาลในแง่มุมต่างๆเนี่ยต้องรอเรื่องของผลการที่จะนับคะแนนอย่างเป็นทางการจากกกต.ก่อน กกต.เขาก็ออกมาแถลงแต่ว่าเป็นการแถลงผลอย่างไม่เป็นทางการนะ
ครับ
เพื่อที่จะได้มีการที่จะเห็นทิศทางกันต่อไปเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ทางกกต.เองเขาก็ออกมาระบุโดยท่านอิทธิพรบุญประคองค่ะประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งก็มีการที่จะพูดถึงเรื่องของผลสรุปภาพรวมการจัดการเลือกตั้งสภาผู้แทนราษฎรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยแหละค่ะ สิบสี่ พฤษภาคม ก็บอกว่ามีผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ยร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดสองสอง ภาพรวมผู้มาใช้สิทธิ์ทั้งประเทศเนี่ยสูงสุดเท่าที่กกต.เคยจัดเลือกตั้งมาเมื่อเทียบกับครั้งก่อนหน้าล่ะค่ะจำนวนผู้ใช้สิทธิ์ครั้งก่อนหน้าเนี่ยอยู่ที่ร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดแปดเจ็ด ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่ายินดีสำหรับร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดสองสอง ล่ะค่ะ
ครับ
การรวบรวมคะแนนหน้าหน่วยเลือกตั้งทั้งหมดเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็มีความพยายามที่จะให้ชัดเจนช่วงสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มไม่เกินแต่ปรากฏว่าการรายงานผลเนี่ยล่าช้าก็อาจจะต้องขออภัยเรื่องความพยายามของผู้ปฏิบัติงานที่จะทำให้การรายงานผลเนี่ยจะต้องถูกต้องเป็นหลักรองจากความรวดเร็วนะคะโดยสรุปสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งอันดับหนึ่งก้าวไกลค่ะหนึ่งร้อยสิบสองที่นั่งอันดับสองเพื่อไทยหนึ่งร้อยสิบสองที่นั่งอันดับสามภูมิใจไทยหกสิบแปดที่นั่งอันดับสี่พลังประชารัฐสามสิบเก้าที่นั่งอันดับห้ารวมไทยสร้างชาติยี่สิบสามที่นั่งอันดับหกประชาธิปัตย์ยี่สิบสองที่นั่งอันดับเจ็ดชาติไทยพัฒนาเก้าที่นั่งอันดับแปดประชาชาติเจ็ดที่นั่งค่ะอันดับเก้าไทยสร้างไทยห้าที่นั่งอันดับสิบพรรคเพื่อไทยรวมพลังสองที่นั่งและอันดับสิบเอ็ดชาติพัฒนากล้าหนึ่งที่นั่งอันนี้เป็นแบบแบ่งเขตนะคะ
ครับ
ส่วนแบบบัญชีรายชื่อจะมีพรรคการเมืองที่ได้เก้าอี้ไปทั้งหมดสิบเจ็ดพรรคการเมืองค่ะ
อ๋อ
ก้าวไกลสามสิบเก้าที่นั่งเพื่อไทยยี่สิบเก้าที่นั่งรวมไทยสร้างชาติสิบสามที่นั่งภูมิใจไทยสามที่นั่งประชาธิปัตย์สามที่นั่งเช่นกันค่ะประชาชาติได้สองที่นั่งพลังประชารัฐเสรีรวมไทยไทยสร้างไทยประชาธิปไตยใหม่พรรคใหม่พรรคชาติพัฒนากล้าพรรคท้องที่ไทยและพรรคชาติไทยพัฒนารวมถึงพรรคเป็นธรรมพรรคพลังสังคมใหม่และพรรคครูไทยเพื่อประชาชนได้ไปพรรคละหนึ่งที่นั่งแล้วก็มีการที่จะพูดถึงว่าการรายงานผลในครั้งนี้ถือว่าถูกต้องมากที่สุดล่ะค่ะถ้ามีข้อผิดพลาดก็อยู่ระหว่างตรวจสอบให้คะแนนแล้วเสร็จในห้าวัน กกต.จะประกาศผลอย่างไม่เป็นทางการในหกสิบวันก็จะต้องพิจารณากันถึงข้อร้องเรียนแล้วก็ข้อเท็จจริงล่ะค่ะว่าการเลือกตั้งเนี่ยเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมหรือไม่ซึ่งก็จะดำเนินการให้เร็วที่สุดนะคะส่วนหลักเกณฑ์การแจกใบแดงใบดำใบเหลืองใบส้มอาจจะเกิดขึ้นหากพบการกระทำผิดหลังประกาศผลรับรองแล้วเนี่ยจะต้องยื่นให้ศาลฎีกาตัดสินส่วนใบส้มกกต.เนี่ยเขาจะเป็นคนวินิจฉัยเมื่อสักครู่คือใบดำแดงเหลืองนะคะ
ครับ
ใบส้มกกต.จะเป็นคนวินิจฉัยถ้าพบว่ามีการกระทำความผิดก็ต้องให้ประกาศผลรับรองก่อนล่ะค่ะ ทางคุณอิทธิพรเองก็บอกว่าเรื่องของการที่จะพิจารณากันถึงคำร้องถือหุ้น ไอ ที วี ของคุณทิมก็มีการที่จะมีผลกับการรับรองหรือไม่คุณอิทธิพรบอกว่าถ้ายื่นคำร้องแล้วก็เสมือนเข้าสู่กระบวนการพิจารณาละค่ะก็เหมือนกระบวนการศาลแหละกกต.ก็จะพิจารณาว่าจะรับไว้เป็นคำร้องหรือไม่ถ้ารับก็ต้องสืบสวนไต่สวนสอบสวนหาข้อเท็จจริงแล้วก็ต้องให้คณะอนุกรรมการเนี่ยวินิจฉัยอีกครั้งหนึ่งก่อนจะเข้าสู่ที่ประชุมกกต.ค่ะ